เออเออเออเอาหันหลังมาหันหลังหันหลังเคยมาหรือยัง เออหันหลังมาหันหลังมา เอาอธิษฐานโน้หายไวๆโน้เอาอธิษฐานเลย อธิษฐานเลย
ผมบ้านเลขที่
เอาพี่อธิษฐานนะ หายไวๆนะ นั่นด้วยเอายืดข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 า เอาไปเล่นโยเกะแล้วยืดขายืดขา ชิดกันชิดกันสิตัวชิดกัน เออ ลุกไปได้ได้มาก
ที่ปลายเท้าหนูจะร้อน
คนละสามร้อย
ครับ
ชำระหนี้สงฆ์นะป่านะวัดไหนก็ได้นะพี่นะ
ครับ ครับ
คนละสามร้อยนะ วัดไหนก็ได้นะ อุทิศ เสือโคร่งปวกงู มดแดง งูเห่าด้วยผีเจ้าหงด้วย หุ่นพยนต์ด้วยนะเนี่ยนะพิมพ์แค่นั้นน่ะ ไปทำตามที่ผมบอกนะ
ครับครับ
ปวดตรงไหนพี่เสื้อน้ำเงิน
ทั้งหมดเลย
ทั้งตัวเลยเหรอ
อืม มึนทีแรกยังไม่มึน
นี่โดนทำของมาทั้งคู่เลยนะ ข้อหาหมั่นไส้ รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครทำ
ไม่รู้
มีมันมีใครหมั่นไส้เราไหม
มันมีมันไส้แต่มันไม่รู้
นะ
มีคนไม่ชอบอ่ะฉันน่ะรู้
คนไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ มันปวด ขามันจะบวมพอวันพระวันโกน
บวมไหมมันพระมันโกนบวมใช่ไหม
บวม แล้วปวดข้างขา
นั่นน่ะเขาเรียกโดนคุณไสย คนมาทำของเรา ซื้อร่มดำอีกสักอันหนึ่งนะ อันเดียวพอคนเดียวพอแล้วนะ นั่นน่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ขับออกไปหมดแล้วนะ เอาออกหมดแล้วเที่ยง ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหเปลี่ยนดวงให้ผมด้วยครับ
เดินดูป๋า ฮะ
เปลี่ยนดวงให้ผมด้วย
ใครสอนไว้จ้ะ ว่ำหรือตรง เอารวยรวยรวยเยอะๆ เออ หลวงพ่อเดิมคุ้มครองนะท่องคาถาเปล่าหลวงพ่อเดิมอ่ะ ท่องคาถามาเปล่า
ท่องท่องพ่อครูปู่จับครับ
เออดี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  อะไร เออคาถาเงินล้านนะท่องบ่อยๆลองดูดูสิโล่งไหม ลงเยอะๆลงเยอะๆอ้าวป๋า ดีไหม
ดีครับดีครับ
ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบครับ
เออคุณพี่ผู้หญิงศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ แปดสิบ
เออดีแล้วโล่งกันดีแล้วไปทำบุญนะวันหลังแวะมาเที่ยวใหม่นะเดินทางปลอดภัยนะ